สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถจักรยานแต่งเป็นบิ๊กไบค์ตอนที่ 2 แล้วครับผมว่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ อันนี้นะครับ ซีไลน์นะครับผม ทีบาร์ที่ว่ายึดฝ้านี่แหละครับผมแต่ว่าผมเอามาทำเป็นโครงยึดถังน้ำมันครับผม นะครับ นี่ครับทั้งสองข้างเลยเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยครับ ถัดมาผมถังน้ำมันก็อันนี้ผมก็ทำการใส่แล้วครับผมเหลือแค่แฟริ่ง หน้าเหลือแค่แฟริ่งข้างๆเหลือแค่แฟริ่งข้างๆที่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะว่าเราที่ยึดอยู่นะครับผม ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้ตอน2นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ นะครับผมมีอะไรเพิ่มมาอย่างแรกเลย สิ่งที่เพิ่มมาก็มี ที่ยึดถังน้ำมันกับถังน้ำมันทำแล้วนะครับผมต่อไปก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับผมคลิปที่แล้วไม่มีนะครับแต่คลิปตรงนี้มีแล้วนะครับ นี่ครับ นี่
ในวันนี้เรื่องระดับชาตินะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาประมาณ 8:30 เศษ ฝั่งกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยจนกระทั่งล่าสุดมีการปะทะกันต่อเนื่องจากบริเวณแถวปราสาทตาเมือง
นี่ครับ แป๊บนะครับ
ขยายวงจุดปะทะไปพื้นที่
นี่ครับติดทั้งสองข้างเลยครับผม นะครับติดทั้งสองข้างเลยครับผม
เอาไว้ว่าเป็นคลิปที่เสียงปืน
เดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับ
รอบๆตาเมืองคม
ติดนะครับผมติดทั้งสองข้างครับผมเอาปิดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เบรกนะครับผมเบรกหลังนะครับผมเบรกหลังเมื่อก่อนไม่มีนะครับผมแต่คลิปนี้มีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ปั๊มเบรกกับดิสเบรกนะครับผมใส่แล้วนะครับผม ต่อไป แป๊บนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปก็ชุดแฟริ่งหน้าครับผม เห็นไหมครับผมทำมาแล้วนะครับผม แฟริ่งหน้าจะมาใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแฟริ่งหน้าอันนี้แฟริ่งซ้ายนะครับผม ส่วนตรงนี้ แฟริ่งขวา นะครับ นี่ครับอันนี้แฟริ่งซ้ายนะครับผม ทั้งสองแฟริ่งนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่า ยังไม่ได้ยึดติดอะไรเลยนะครับ ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์จริงๆน่าจะตอนที่3ตอนที่4นะครับผมไม่ตอน3ก็ตอน4นะครับผม อันนี้ก็ถ่ายให้ดูไว้ก่อนนะครับผม
ฝั่งไทยขณะเดียวกันฝั่งกัม พูชาเองนะครับ ทางเพจ Army Military Force ถ่ายคลิป
เห็นไหมครับ
แล้วก็มาแชร์กันว่าเป็นการถ่ายโดย
ชุดแฟริ่งหน้านี่นะครับชุดไฟหน้าจะทำเป็นไฟหน้าตาเหลี่ยมนะครับผมตอนที่แล้ว ตอนก่อนปีก่อนเป็นตากลมนะครับผมแต่ตอนนี้อยากทำตาเหลี่ยมเหมือนพวก NSR 250 บ้างนะครับผม เหมือนพวก NSR 250 MC 28นะครับผม นี่ครับหลอด LED ก็ทำการเจาะไว้แล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับผมครับ